จะไปลงช่อง YouTube ตัวไหน ดอกนกกระยางขาว ดอกไม้ในตำนานครับ สวยมากครับในป่า เนี่ย เหมือนนกกระยางไหมครับดู ธรรมชาติ เนี่ยดอกเขา สวยมากเลย วิดีโอนี้ขอ3 นาทีนะครับ ถึงจะลง วิดีโอยาวได้ เนื่องจากว่า ผู้ถ่าย ไม่ใช่มืออาชีพ เนี่ย ทั้งนั้นเลยครับ ดอกนกกระยางขาวดอกนางอั่วคำ มากเลย ใบของเขาครับ กล้วยไม้ชนิดหนึ่ง ดูให้จุใจเลยครับ คลิปวิดีโอนี้ ขอ3 นาทีนะครับ สั้นกว่านี้เราก็ ไม่สามารถที่จะ ลง วิดีโอ ได้ สวยมากเลยครับ ฟังเสียงธรรมชาติด้วย ธรรมชาติเป็นผู้สร้างมนุษย์เป็นผู้อยู่อาศัย เราเกิดเป็นคนไทย จงช่วยกันและบำรุง รักษาฝากช่องไร่นาภูเขาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ